สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง อ้อย อ้อยมีอยู่หลายสายพันธุ์จะแตกต่างกันที่ความสูงของต้น ความยาวของข้อต้น และสีของลำต้น โดยต้นอ้อยมีพืชที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของทวีปเอเชีย ต้นอ้อยดำจัดเป็นไม้ล้มลุกมักขึ้นเป็นกอ มีความสูงของต้นประมาณ 2-5 เมตร ลำต้นมีลักษณะแข็งแรงและเป็นมัน มีลำต้นคล้ายกับต้นอ้อยทั่วไป แต่จะมีสีม่วงแดงถึงสีดำ และมีไขสีขาวเคลือบดำลำต้น ลำต้นมีลักษณะกลมยาว เห็นเป็นข้อข้อปล้องๆอย่างชัดเจน โดยแต่ละปล้องอาจจะยาวหรือสั้นก็ได้ ผิวเปลือกเรียบสีแดงอมม่วง มีตาออกตามข้อ ไม่แตกกิ่งก้าน เป็นเนื้ออ่อน ฉ่ำน้ำ เปลือกมีรสขม ส่วนน้ำไม่ค่อยหวานแหลมเหมือนอ้อยธรรมดา และมักมีรากอากาศขึ้นอยู่ประปราย โดยเป็นพืชที่ชอบดินร่วน น้ำไม่ท่วมขัง มีแสงแดดจัด สามารถปลูกขึ้นได้ในที่ดินทั่วไปในประเทศไทย และขยายพันธุ์โดยใช้วิธีปักชำ เรามาฟังสรรพคุณของอ้อยดำกันนะครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับ 1. ทั้งต้นใช้ร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ ใช้รักษาโรคได้สารพัด 2. แก่น ใช้เป็นยาอายุวัฒนะด้วยการใช้แก่นอ้อยดำผสมกับแก่นปี๊บและหัวยาข้าวเย็นนำมาต้มดื่ม 3. ช่วยบำรุงร่างกายรักษาอาการอ่อนเพลีย รักษาอาการผอมแห้ง หิวและหอบไม่มีเรี่ยวแรง 3. รากต้น ใช้เป็นยาบำรุงกำลังทำให้เกิดกำลัง 4. ใช้เป็นยาบำรุงกำลังทำให้เกิดกำลัง 5. ใช้บำรุงธาตุ เจริญธาตุ ทายธาตุในร่างกาย 6. ช่วยบำรุงธาตุน้ำ 7. ช่วยบำรุงธาตุทั้งสี่บำรุงอาโปธาตุ 8. ช่วยบำรุงโลหิต 9. ช่วยดับพิษโลหิตแดงอักเสบ 10. ช่วยรักษาเลือดลม 11. ช่วยบำรุงหัวใจ 12 ช่วยรักษาอาการอ่อนเพลีย 13 ช่วยทำให้เจริญอาหาร 14 เปลือกต้น เปลือกต้นมีรสหวานขม ช่วยแก้ตานขโมย 15 ต้น ตาอ้อย เปลือกต้น ช่วยแก้พิษตานซางนะครับ 16 ต้นใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่น ช่วยรักษาอาการคลั่งเพ้อ 17 ช่วยแก้ไข้ แก้ไข้ตัวร้อนด้วยการใช้ปล้องที่ตำต้น นำมาผ่าแล้วเอาเกลือทานำไปเผาไฟ แล้วเคี่ยวกินเป็นยาแก้ไข้ 18 ต้นน้ำอ้อยรากช่วยแก้ไข้สัมปชวน 19 ช่วยรักษาไข้จับใน 20 ต้นใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่น ช่วยรักษาไข้ผ่าระดูและไข้ตัวร้อน 21 ตามีรสหวานขม ช่วยแก้ตัวร้อน 22 ช่วยแก้หืดไอ 23 สรรพคุณของอ้อยดำ ช่วยแก้ไอ แก้หวัดด้วยการใช้อ้อยดำที่ยังไม่ปอกเปลือก ขนาด 3 ข้อนำมาเผาไฟจนร้อน สังเกตจากการเกิดฟองที่ผุดออกจากปลายทั้งสองข้าง แล้วปอกเปลือกออกใช้เคี้ยวกินในขณะร้อน หรือจะจิ้มกับเกลือกินไปก็จะยิ่งดีมาก เพราะจะช่วยแก้อาการไอ ขับเสมหะ แก้เสียงแหบแห้งได้ด้วย 24 ช่วยรักษาโรคไซนัส 25 ช่วยแก้อาการไอเรื้อรังหอบมีเสมหะในผู้ป่วยหลอดเลือดลมอักเสบ ด้วยการใช้รากอ้อยประมาณ 10 กรัม นำมาต้มกับเหล้าใช้กินครั้งเดียวหมด วันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น 26 ช่วยแก้อาการร้อนใน 27 ช่วยขับเสมหะ แก้เสมหะในคอ อันนี้ใช้ต้นกับน้ำอ้อยและรากนะครับ 28 ช่วยแก้เสมหะเหนียว 29 ช่วยทำให้ชุ่มชื่นในลำคอและในอก 30 ในการดื่มน้ำอ้อยจะช่วยแก้อาการคอแห้งและอาการกระหายน้ำได้นะครับ 31 ช่วยแก้อาการเจ็บคอด้วยการใช้ปล้องที่ลำต้นนำมาผ่าแล้วเอาเกลือทานำไปเผาไฟแล้วเคี้ยวกิน 32 ช่วยแก้อาการสะอึก ใช้ต้นกับน้ำอ้อยนะครับ 33 ช่วยแก้กำเดาและลม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ต้นกับน้ำอ้อย 34 ช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียน 35 ช่วยรักษาอาการตามืดฟาง โดยใช้ผสมกับสมุนไพรอื่นๆนะครับ 36 เปลือกนำมาเผาเป็นเถ้าแล้วบดให้ละเอียด ใช้โรยหรือผสมทารักษาโรคปากเป็นแผลอันเนื่องจากขาดธาตุอาหารนะครับ 37 สรรพคุณของอ้อยดำสำหรับผู้ที่มีอาการร้อนในและปากเปื่อย ให้ตัดอ้อยดำยาวเท่านิ้วชี้จำนวน 3 ท่อน นำแต่ละท่อนมาผ่า 4 ส่วน เอา 3 ส่วน แล้วนำไปแช่น้ำประมาณ 3 แก้ว หลังจากนั้นเติมข้าวสารเข้าไปนะครับ ลงไปหยิบมือเดียว แช่ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที แล้วนำมาดื่มครั้งละ 1 แก้ว วันละ 3 ครั้งติดต่อกันประมาณ 3-4 วันนะครับ 38 ช่วยแก้อาการเมาค้าง มึนงง อ่อนเพลีย รวมถึงมีอาการวิงเวียนศีรษะ เพราะนอนน้อย อยากจะอาเจียน ก็ให้ดื่มน้ำอ้อยคั้นสด 1 แก้ว 39 รากใช้รักษาไส้ใหญ่แตกพิการ ทำให้วิงเวียนหน้ามืดตาลาย ทำให้หาวเลอ เสลดขึ้นคอ เจ็บหลังเจ็บเอว ทำให้ขัดอกเสียดสี ท้องขึ้นท้องอืด ร้อนท้อง และทำให้ตกเลือดตกหนอง 40 ช่วยบำรุงกระเพาะอาหาร 41 ช่วยแก้อาการท้องผูก ด้วยการกินน้ำอ้อยสด 1 แก้ว สำหรับผู้ใหญ่ ก่อนรับประทานอาหารเช้าประมาณ 1 ชั่วโมง จะช่วยเป็นยาระบายได้ เป็นอย่างดีนะครับ 42 ต้นใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่นช่วยรักษาอาการท้องเดิน ท้องเสีย หรือท้องขึ้นนะครับ 43 น้ำเหลืองน้ำตาล ส่วนน้ำที่เหลือจากการตกผลึก เอาน้ำตาลทรายไปแล้ว ใช้เป็นยาระบาย หากผสมเป็นอาหารสัตว์ในปริมาณมากเกินไป อาจทำให้สัตว์เป็นอันตรายจนอาจจะถึงตายได้ เพราะเฉพาะม้าจะเกิดอาการเป็นพิษได้ง่ายกว่าสัตว์ชนิดอื่น 44 ต้นใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่น ช่วยรักษาอุจจาระเป็นเสมหะโลหิต 45 ใช้เป็นยาขับปัสสาวะด้วยการใช้ลำต้นทั้งสดหรือแห้งวันละ 1 กรัม ถ้าเป็นสดให้ใช้ประมาณ 70-90 กรัม แต่ถ้าเป็นแห้งให้ใช้ประมาณ 30-40 กรัม นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ ต้มกับน้ำรับประทานก่อนอาหารครั้งละ 1 ถ้วยชา ประมาณ 75 มิลลิเมตร วันละ 3 ครั้ง บ้างก็ระบุว่าให้ดื่มวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น 46 ช่วยแก้ปัสสาวะพิการ 47 ต้นใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่นช่วยรักษาปัสสาวะวิปลาสเป็นสีเหลือง สีแดง 48 ช่วยล้างทางเดินปัสสาวะ อันนี้ก็ใช้น้ำอ้อยนะครับ 49 ช่วยขับนิ่วรักษานิ่ว และโรคช้ำรั่ว แก้อาการขัดเบาปัสสาวะขัด 50 ช่วยแก้หนองใน 51 ช่วยแก้อาการปวดประจำเดือนของสตรี ด้วยการใช้น้ำตาลทรายแดงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ พูนๆเลยนะครับ ผสมกับเหล้าขาว 1-3 ช้อนแกง แล้วใช้ดื่มอาการปวดจะดีขึ้น 52 ช่วยบำรุงโลหิตฤดูของสตรีให้งาม 53 ต้นใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่นช่วยรักษาฤดูแห้งของสตรี 54 ช่วยแก้ไตพิการด้วยการใช้ต้นสดประมาณวันละ 1 กรัม ประมาณ 70-90 กรัม นำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วต้มกับน้ำจะได้ยารสขมหวาน นำมาดื่มวันละ 1 ถ้วยชา 55 ช่วยขับน้ำเหลือง 56 ช่วยรักษาโรคงูสวัด 57 ช่วยแก้พิษยางน่อง 58 เปลือกต้นมีรสฝาดหวานละเอียด ช่วยแก้แผลเน่าเปื่อย 59 ช่วยรักษาแผลพุพอง 60 ชานอ้อยมีรสจืดหวาน ช่วยรักษาแผลเรื้อรัง แผลในผิวหนังเรื้อรัง ด้วยการนำชานอ้อยมาเผาให้เป็นเถ้าหรือบดเป็นผง นำมาใช้โรยหรือผสมทาที่แผล แล้วเอาครีมทาปิดแผลไว้ 61 ช่วยแก้ฝีอักเสบบวม ด้วยการนำชานอ้อยมาเผาให้เป็นเถ้าหรือบดให้เป็นผง แล้วนำมาใช้โรยหรือผสมทา หรือใช้ผงเถ้าผสมกับน้ำหอมทาเล็กน้อย และใช้เข็มฆ่าเชื้อเจาะหนองออก แล้วเอาเถ้ามาโรยแผล 62 ช่วยรักษาฝีดูดหนอง เข้าใจว่าใช้น้ำอ้อยผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆนะครับ 63 ช่วยแก้อาการช้ำใน สำหรับสรรพคุณก็จบไปนะครับ มีเยอะมากๆเลยนะครับ ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ